มาครับผม ตกปลาชะโดครับผมวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้สักตัวไหม ลองเสี่ยงดวงดูครับ โอ้เรียบร้อย อุ้ยไม่อยู่ โอ้เรียบร้อย โอ้เรียบร้อย อุ้ยไม่อยู่ นี่หรือยังไงอยู่ไอ้เหี้ย ชิบหายละอยู่โอ้โหเปิดไม้เลย โดนเลยครับ ยังนึกว่าไม่อยู่ เฮ้ย โอเคตัวนี้น่าจะไม่ใหญ่ครับ หรือยังไงเว้ย เดี๋ยว โอ้ใหญ่อยู่ ช่อนเลยดูครับโอ้ยดูครับ ไซส์ก็ประมาณ2 โลครับ โอ้ยเปิดกล้องปุ๊บได้เลย gripper ก่อน โอ้โห ได้เลยครับ ชะโดครับ gripper หนีบก่อนครับ โอเค เรียบร้อยครับ <laughs> ตีไปน้ำโล่งๆครับสวนตุ๊บเลยเรียบร้อยครับ นี่ครับโอ้ทำไมมันเปิดกล้องปุ๊บมันโดนเลยวะ ดีซะจริงๆนี่ครับตอนนี้เตรียมของเตรียมอะไรมาแล้วครับนี่ครับ ไอชะโดครับตัวนี้ประมาณ2 โลกว่าครับ ตอนแรกวัดหน้ามันจะไม่โดนโอ้แต่เข้ากระดานเลยครับแต่ไม่ทะลุนะ หรือเปล่าอู้ใช่ครับเข้ากระดานครับแต่ไม่ทะลุ ก็เบ็ดง้างครับเป็นเรื่องธรรมดาครับนี่ครับ ผมโมใหม่นะครับต่อก้านลวดนี่เดี๋ยวให้ดูต่อก้านลวดครับ ประมาณนิ้วหนึ่ง ต่อเพิ่มนะครับเพราะว่ารอบนั้นมาตกตัวใหญ่มันกัดแล้วมัน อะไรวะ มันกัดแล้วมันโดนสายหน้านะครับมันกินลึกเกินครับนี่ก็ต่อสายหน้ามาเรียบร้อยครับ โดนไปที่เรียบร้อย1 แต้มครับ โอ้โห มันจะหมานอะไรขนาดนั้น กดเบ็ดก่อนโอ้โหไม่ทะลุจริงๆด้วย เบ็ดง้างไหม ง้างนิดหน่อยครับ <laughs> เบ็ด 4O ครับไม่ค่อยแข็งมากเบ็ดตัวนี้แต่ก็ จังว่าครับ แข็งไม่แข็งไม่รู้รู้แต่ว่าโดนก็พอครับ เดี๋ยว อุ้ยนี่ใหญ่ อุ้ยนี่ใหญ่ ใหญ่จริง ใหญ่จริงตัวนี้โอ้โหกัดโดนเลยครับ อย่าหลุดนะ อุ้ยไม่หลุดไม่หลุดอุ้ย โอ้ยหลุดอุ้ย โอ้ยหลุดแน่เลย อุ้ยยังอยู่ ยังอยู่ มาลูกตัวนี้ใหญ่นะครับกัดไม้เดียวโดนเลย เดี๋ยวให้กล้องเห็นก่อน ยอมมาละ ยอมมาละ โอ้ย โอ้ยกว่าจะขึ้นมา ดินนะสิ เดี๋ยวเรามันดิ้นกันครับ โอ้ย หลุดมาแล้ว โอ้ย บูหัวอยู่บ่ครับ โอ้หลุด หลุด เบ็ดง้าง แมน เหยียดเลย โอ้ เอาไม่อยู่ อู้ดูเข้ามือเลยครับ ตอนวัดนะ เบ็ดง้างครับไม่ไหวอ่ะ สีโออ่ะโอ้ยเฮ้ย เสียดาย จริงๆด้วย40 เมตรครับ สายหมดหลอด นั่นไง ไม่โดนครับ มาครับผม เจอคอกครับน่าจะเป็นคอกไอช่อนนะ ใช้เหยื่อตัวเล็กเดียว ดูไม่ดูเราลุ้นกันครับ โอ้ย ตีฟูงแต่ออก ร้อย อยู่ เรียบร้อย อยู่ เรียบร้อย อยู่เอาไอสัตว์ใหญ่ซะด้วย เอาไอโดชิบหายแล้ว ไอโดเฮ้ย โอ้โหเฮียโด อย่าขาดนะลูก โอ้โหเฮียใหญ่ด้วย ว่าแต่ช่อน เอ้ยไอโดชิบหาย ดูว่าข้อไอช่อนแม่มันขึ้นจิบ โอ้โหเหยื่อตัวกระปีกเดียว คอกมันเล็กมากครับ นึกว่าไอช่อนนะครับผม โอ้โหอยากให้ดูเหยื่อ เดี๋ยวเก็บเปิดครับ นั่นน่าจะมีอีกตัวนะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูเหยื่อครับ โอ้ตัวนี้น่าจะมี3ได้อยู่ ตัวนั้น2นะตัวนี้3อุ้ย ถูไม้ถลอกเลย เดี๋ยวออกมาก่อน เฮ้ย โอ้โหเจ็บเลยกู โอ้ย ไอ้ดู มาได้คอกลูกเล็กมากเลยนะ เดี๋ยวขอคีบหน่อยสิ โอ้ คีบหน่อยนิดนึง คีบหน่อย คีบหน่อย คีบหน่อยนิดนึง ลูก คีบหน่อย ก็แค่นั้นแหละ โอ้โหดูเหยื่อครับ เหยื่อเท่าไหร่วะ7 เซน ยัดแม่เบ็ด1 โอ อู้แต่เข้ามุมปากพอดีด้วยไม่กัดโดนสายด้วยครับ ไม่โดนนะน่าจะถูแค่ตอ ถูตอนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับแค่นี้ ไม่เหมือนชุดแรกที่ง้างไป ไอ้โดเฉย โอ้ไม่กล้าเอามือเลยครับเดี๋ยวใช้ครีมแป๊บนึงครับ ครีมอยู่ไหนวะ นึกว่าคอกไอช่อนนะครับแม่ขึ้นจิบ ว่าคอกมันเล็ก เดี๋ยวให้ดูครับอูแต่เข้ามุมปากสวยมากครับผมนี่ครับ ปลดก่อน นึกว่าคอกไอช่อนนะครับเพราะว่ามันไม่มุดนะครับ ดูแม่ครับน่าจะได้3 โลครับโอ้ น่าจะได้3ครับ นี่ครับ ไอ้ดูครับตัวนี้จะเป็นลายไม่ขึ้นหน่อยนะ โอ้น่าจะได้3 โลครับ3 โลได้ครับตัวนี้ ผมว่าแล้วไอ้ช่อนทำไมมัน ดุจังเลย เดี๋ยว ต่อครับ เดี๋ยวกูเป็นคอไก่ช่อนนะครับผมอย่าไว้วางใจนะครับน้ำตื้นๆ โอเคครับเดี๋ยว รอดูกันครับมันจะมีตัวเฝ้าอยู่ตัวไหม ผมว่าน่ามีเพราะลูก นู่นอีกตัวหนึ่งนู่นอีกฝูงหนึ่ง เหมือนลูกเดินเลยตรงนั้น ใช่ มีฝูงหนึ่งนะครับ โอ้มีแม่ด้วย ใหญ่ด้วยตัวนี้ใหญ่ครับ โอ้มีแม่ด้วย ใหญ่ด้วยตัวนี้ โอ้มีแม่ด้วย ใหญ่ด้วยตัวนี้ใหญ่ครับบอกเลย ใหญ่ ใหญ่เลยตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียครับโอ้โห ไม่ง้างแน่ครับมีพื้นที่เล่นอยู่ ไม่ง้างแน่ ไปเลยลูกไปเลย ไม่รีบอยู่แล้วไปเลยลูก ไปเลย ให้มีพื้นที่เล่นหน่อย ไปเลยลูก สู้ได้แค่ไหนพี่งัดได้แค่นั้นแหละลูก ไปเลย ไปเลยลูก มา มา โอ้นี่แหละ โอ้ไปไปลูกไป นี่แหละแม่มัน โอ้โหนี่ไง ใส่ห้าไงคุณหนู โอ้โหยึดขี้ยึดขี้โอ้โห โอ้โห โอ้ยเหี้ยเอ้ยใส่ห้าครับผมท่านผู้ชม ใส่ห้าครับโอ้โห โอ้โหกล้องเดียวช่างแม่งมัน โอ้ ใส่ห้าครับท่านผู้ชม ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหใหญ่ชิบหาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วนั่นไงผมเมื่อกี้มันไล่มานะครับแล้วผมหย่อนเหยื่อนิดนึงมันคาบกึ๊บไปเลย ใส่ห้าครับท่านผู้ชม จุ่มจุ่ม ดูตัวนี้ สวยๆครับแผลสวยๆมึงยังไงก็ไม่โดนสายหน้ากูหรอกโอ้โหอันตรายหานี่ เดี๋ยวอ้าปากลุกอ้าปากอ้าปาก อ้าปากลุก อ้าปากลุก ขออ้าปากหน่อยลุก โอ้ gripper เล็กเลยชิบหาย โอ้โหใส่ห้าครับท่านผู้ชม โอ้โห ใส่5 โลครับโอ้โหเต็มกล้องเลย เต็มกล้องเลยดูเว้ย ไม่อยากจะคุยใส่5 โลก็เต็มจอเต็มกล้อง โอ้โหมีห้าแน่ครับตัวนี้ ไม่สี่ครับตัวนี้โอ้โห มีห้าครับไม่สี่ครับโอ้โหไม่อยากจะคุยเลย โอ้โห ป่ายางครับ นี่ครับแต่งมาใหม่นะครับผมระเบิดมาบ่อยครั้งแล้ว เดี๋ยวแกะเหยื่อให้ดูครับโอ้แต่เขาแก้มครับแผลสวยเลยครับ โอ้ดึงเบรกคู่เลย แต่มันมีพื้นที่เล่นครับไม่กลัวครับรอบนี้มันเป็นน้ำโล่งครับมีพื้นที่เล่น ตายไปสิหนู โอ้โหมีพื้นที่เล่นนะครับ ไม่รอดสิหนูไปบ้านเก่าเลยเชมีพื้นที่เล่นนะครับ ให้ดูนะแผลสวยครับนี่ใช่ไหมเข้าพุงแก้มเลยแผลโคตรสวยอ่ะ โอ้โหไซส์5 โลครับผม ไม่อยากจะตกเลยครับผมโอ้โห ลานิดหน่อยไหมลาจริงด้วยโอ้บิด เบ็ดแม่งไม่แข็งเลยว่ะ มันไม่ใช่มันไม่แข็งหรอก ก็ตัวมัน5 โล มาแล้ว อยู่ เดี๋ยวค่อยๆงัดมา ค่อยๆงัดมาครับ โอ้ มา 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 ไซส์ไม่ใหญ่เหรอ ไม่ใหญ่ไม่รู้โอ้โหไซส์โลเหมือนกันครับ โอ้ เรียบร้อย ใจสวยครับประมาณโลนึงตัวนี้ไม่ใหญ่มาก โอ้ยุงมดกัด เก็บปืนหนีไปก่อน มดขึ้นท่าน มดขึ้นครับ นี่ครับ โดนครับเป็นคลื่นมานะครับไซส์นี้ก็กัดดีเหมือนกันมดกัด โอเค มดออกก่อน นี่ครับ ไซส์นี้ก็ประมาณโลนึงครับไซส์โล ไซส์โลวัดทะลุไหมเพดานไม่ทะลุเหมือนเดิม ง้างเหมือนเดิม ตัวมันเล็กอะ่ะ มันงัดง่ายหน่อยสบายใจครับ เมื่อกี้ว่าจะวิ่งไปข้างๆแล้ว โอ้ยทำไมมันได้ สี่ตัว ยกไม่ทนอ่ะ ไปครับผม หมายสวยๆอย่างนี้ครับมันเป็นร่องป่าบัวนะครับมันเนี่ยมันเป็นร่องมา แล้วมีร่องตรงนี้ครับนี่ก็มีปนึง แต่ครับตีตุบเป็นคลื่นเลยวิ่งมาตุบ วัดก็เต็มคำครับเรียบร้อย มันน่าอ๋อ มันเกาะนี่ครับมัน ผมวัดแล้วมันทะลุเพดานล่างนะครับ เห็นไหม นี่เบ็ดมันจะอยู่ตรงนี้ วัดทะลุเพดานล่างนะครับก็เข้าง่ายหน่อยครับ โอเคครับผม เหยื่อก็ เหมือนเดิมครับ โอ้โหดูสู้เพดานดนไม่ได้เลยปลายเกสรหักหมดเบ็ดจีนยืด <laughs> ดูครับ โดนครั้งเดียวนี่ยืดเลยอ่ะอู้ ไม่ไหวเลยครับ น่าจะมีตัวอีกตัวนะ ลุยต่อครับผม โอเค อยู่ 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 อุ้ยหลุด อุ้ยอยู่ อยู่ อยู่แล้วยังไงอย่าหลุดนะ อุ้ยหลุด โอ้ย โอ้ตามมาถึงนี่หลุดแม่งเอ้ย โอ้ คือจะหยาดแล้วแหละ ไปขืนมาผมยุดหายบ่เอาเลย <laughs> จื้ออะไรแล้วส่งมึง <laughs> เอ้ย โอ้ อยู่ต้มมันไง โอ้ โอ้ อยู่ต้มมันไงโลหนึ่งเองมั้ง ตัวไม่ใหญ่ อู้ อย่าว่า บ่แม่นสิ2 โลอยู่ตินี่ สูสี โอ้บ่ฮอด โลเดียวอีหลี น้ำสองเทือเองเทือที่สองเอาเลย เป็นยังเนาะครับแผลเลือกอยู่ ฮะแผลเลือกอยู่ครับเพดานบน เดี๋ยวโลนึงพอดีแล้วมั้งตัวนี้ แม่นเป็นขื่นใส่เลยนูนมาปื๊ดไล่สองเทือเองเทือแรกไล่บกัด มันเป็นไรตัวนี้มันแผลลึกอยู่ เอ้ยเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ไซโล โลหนึ่งพอดี ไล่ครั้งแรกไม่กัด ครั้งที่สองตาย ได้จีจ้อย นี่ครับ โลหนึ่งพอดี โดนเพดานบนครับอยู่อิงติ้ง นี่ครับโดนเพดานบน เรียบร้อยไป อีกหนึ่งแต้ม เออ เอ้ย เสียงหอนไหม พัง อยู่นี่ละมัน นี่ละมัน อยู่นี่ละมัน โอ้นี่ละมัน นี่ละมัน บักไงเจิมแล้ว อย่าหลุดนะลูกอย่าหลุด อย่าหลุด อย่าหลุดมานี่ อยู่ครับ ได้อยู่ เอ้ยโห2 โล อะไรวะ สำคัญอันนี้ใหญ่กว่าหน่อยนึง อันนี้ได้2 โลอยู่ โอ้อย่าหลุดเด้อ โอ้เขามูตาเลยเว้ยแผลสวยอีกแล้ว ไซส์ก็น่าจะ2 โล ได้อยู่ นี่ครับ ปลาเขียวๆครับตาย โอ้เพดานบนเลยครับ เหมือนเดิมครับแผลสวยอีกแล้ว เพดานบนครับ2 โลครับ ได้เอาเรื่องอยู่ นี่นะครับผลงานรวมวันนี้12 โลครับ จัดไปเบาๆครับผม สุดยอดครับผมโอ้โห กระดูกกระเดี่ยวเข้าไปหมดครับนี่ครับดูตัวนี้ประมาณ4 โล 4 2ก็2ไซส์2ครับไซส์โลกว่าแต่ตัวใหญ่หลุดไป2ตัวก็ ถ้าได้รุ่นนี้นะอู้ตัวสีนี่นะ ได้สัก3ตัวนะรู้เรื่องครับผม แต่ดีหน่อยครับผมโอเคครับผม อย่างนี้ก็สุดยอดครับผมนานๆจะได้เจอทีครับปลาโด ได้มา12 โลนะครับชั่งรวมทั้งหมดแล้ว ปลาส้มครับผมน่าจะไม่พ้น <laughs> เฮ้ยมันจริงครับผม สุดยอดครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม